ค่ะสำหรับผลงานสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำมังคุดพร้อมดื่มค่ะ ผู้นำเสนอคือคุณนาริสาเหระดุวิค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะผู้เข้าร่วม รับฟังทุกท่านนะคะ ดิฉันนลิสาเลดวิเป็นนักวิจัยของฝ่ายเทคโนโลยีอาหารนะคะ ขอเล่าที่มาของงานวิจัยอันนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย ผลิตภัณฑ์น้ำมังคุดพร้อมดื่มเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2550 นะคะเนื่องจากว่าในตอนนั้นเนี่ยมีปัญหาของเกษตรกร มีผลิตภัณฑ์ของมังคุดล้นตลาดอยู่มากนะคะแล้วก็ ทางกระทรวงเนี่ยก็โดยหน่วยงานคือคลินิกเทคโนโลยีเนี่ยให้ววช่วยแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรทำยังไงที่จะทำให้ ผลิตภัณฑ์มังคุดที่ล้นตลาดเนี่ยแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้นะคะ เราใช้เวลาในคำ ทั้งถ่ายทอดทั้งวิจัย ผลิตภัณฑ์จากมังคุดนี่ภายในปีเดียวนะทั้งถ่ายทอดทั้งวิจัยเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นโครงการเร่งด่วนนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยปริมาณผลิตภัณฑ์ผลผลิตของมังคุดเนี่ยค่ะมันก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นและปี 22550 เนี่ยเป็นปีที่มีผลิตภัณฑ์มังคุดออกสู่ตลาดอยู่มากนะคะแล้วก็ แท่งสี่เหลี่ยมที่เราเห็นก็คือเป็นพื้นที่ที่ให้ผลผลิตมังคุดซึ่งมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ มังคุดเนี่ยก็คือเป็นนับว่าเป็นราชินีของผลไม้นะคะ ลักษณะผลเนี่ยก็จะมีสีม่วงเข้มถึงม่วงแกมน้ำตาลนะคะ ตัวของมังคุดเองเนี่ยมันจะมีความหวานอยู่ในตัวเป็นลักษณะหวานเย็นค่าความหวานประมาณ 10% เนี่ยนะคะ ผลิตภัณฑ์มังคุดที่เรานำมาแปรรูปเนี่ยเราจะเน้นเป็นมังคุดที่ตกเกรดที่ไม่สามารถขายได้ในท้องตลาดนะคะแล้วก็เป็น วัยที่ 6 เป็นวัยที่สีน้ำตาลม่วงออกน้ำตาลนะคะเพื่อจะแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรนะคะ เนื่องจากตัวมังคุดเองเนี่ยตัวมันเองเป็นคุณค่าทางโภชนาการนะคะ อย่างในมังคุดเนื้อผลมังคุด100 กรัมเนี่ยให้พลังงาน 81 แคลอรี่นะคะให้ทั้ง โปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตนะคะแล้วนอกจากนั้นมันจะมีไฟเบอร์มีเยื่อใยอยู่ด้วยนะคะให้แคลเซียมฟอสฟอรัสเหล็กนะคะ วิตามิน B1 B2 แล้วก็วิตามิน C นะคะ ซึ่งอยู่สูงพอสมควรนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยค่ะมันจะมี ผลิตภัณฑ์ในเนื้อมังคุดเองยังให้สารต้านอนุมูลอิสระหลายๆตัวนะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ อันนี้ก็คือทำให้เมื่อเรานำมังคุดมาแปรรูปเนี่ยค่ะก็จะได้ ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์เพื่อเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้เป็นวิธีการที่เราสอนให้กับทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะแล้ว แปรรูปนะคะโดยทำเอามังคุดเนี่ยค่ะ ถ้าในระดับวิสาหกิจชุมชนแล้วก็นำมาแปรรูปแล้วก็แยกเนื้อและเพลาออกนะคะถ้าเป็นระดับอุตสาหกรรมใช้ที่เครื่องแยกกากนะคะเมื่อได้เนื้อมังคุดผลมังคุดประมาณ1 โลครึ่งเนี่ยจะได้เยื่อมังคุดประมาณ2 ขีดนะคะจากนั้นเราก็จะนำมา ผสมปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลแซนแทนกัมแล้วก็กรดซิตริกตามสูตรนะคะก็ บรรจุขวดแล้วก็ฆ่าเชื้อนะคะซึ่งถ้าเป็นระดับชุมชนก็จะใช้เป็นพาสเจอร์ไลซ์ถ้าเป็นระดับอุตสาหกรรมเราจะเข้าหม้อนึ่งอัดความดัน นะคะ retort ซึ่งก็จะเก็บได้เป็นปีนะคะจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์จากมังคุดเนี่ย ที่เรานำมาแปรรูปไม่ใช่มีเพียงแค่น้ำมังคุดพร้อมดื่มเท่านั้นนะคะจะมีทั้ง เนื้อมังคุด 100% แล้วก็แยมมังคุดด้วยซึ่ง ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้เมื่อเราได้เนื้อมังคุดมาแล้วเมื่อการแยกเราจะแยกเป็นเนื้อมังคุดมาแล้วเนี่ยเราสามารถทำผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้ที่ทำมาจากมังคุดนะคะ อันนี้ก็เราก็ไปถ่ายทอดให้หลายที่แล้วนะคะทั้งจังหวัดพังงา นะคะ ระนอง3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็จันทบุรีแล้วก็ตราดด้วยค่ะ นะคะ อันนี้ก็คร่าวๆนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ